นี่นะครับมีเสียงระเบิดต่อเนื่องนะครับภายในร้านสอนเทคนิคนะครับ ถ้าถัดออกไปนะครับเราจะเห็นว่าเอ่อมอดไม่เหลืออะไรเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเพลิงก็ต่อเนื่องไปนะครับต่อเนื่องไปข้างหน้านะฮะเพลิงยังลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับตอนนี้ครับทางรถน้ำ
หน่อยครับผมจะไปขยับรถรถผมจะไหม้ครับ
ตอนนี้นะครับก็ยังเอ่อ เอ่อเรายังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้นะครับ ระดับเพลิงครับยังลุกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมขออนุญาตถอยหลังนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเกรงว่าจะมีสะเก็ดระเบิดนะครับ เดี๋ยวให้รถน้ำเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับ ครับใครที่รับชมรับฟังอยู่นะครับขณะนี้นะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับบ้านเรือนประชาชนภายในตลาดนะครับกลางเมืองเทศบาลเมืองปราจีนบุรีนะครับบริเวณสี่แยกกลางกลางสี่แยกไฟแดงเมืองปราจีนบุรีนะครับขณะนี้ทางรถน้ำนะครับทุกหน่วยงานนะครับ ได้ระดมรถน้ำมาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับขณะนี้นะครับทางอำเภอใกล้เคียงที่มีรถน้ำนะครับทางอบตต่างๆก็ประสานมานะครับที่จะนำรถน้ำเข้ามาร่วมช่วยดับเพลิงในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับที่เราได้ยินเสียงแก๊สระเบิดนะครับน่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารนะครับเสียงระเบิดก็ยังคงมีต่อเนื่องนะครับแต่ว่าลดน้อยลงไปนิดหน่อยฮะ คาดว่าน่าจะเป็นถังแก๊สหุงต้มนะฮะ
จะร้านของแฟนน่ะ จะถึงร้านขายยาแล้ว ติดแล้วเว้ยจะถึงแล้วน่ะ
ตรงนั้นนะครับถัดออกไปนะครับจะเป็นร้านขายยาร้านทองนะครับต้องต้องต้องรีบต้องระวังนะครับต้องรีบสกัดเพลิงอย่างเร็วนะครับซึ่งขณะนี้นะครับจากที่สังเกตเห็นนะครับแสงเพลิงยังลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ ประกอบกับช่วงนี้นะครับควันมาแล้วครับ ควันนะครับควันลอยต่ำลงมาทางที่ผมยืนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตนะครับถอยหลังลงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาต
มันต้องไปตัดไฟลูกนี้ก่อนเนี่ย
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยออกมานิดนึงนะครับ ครับขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดที่เป็นต้นเพลิงต้นเอ่อต้นเหตุ ต้นเหตุของเพลิงไหม้ก่อนนะครับซึ่งเราไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเพลิงมันไหม้มาจากบ้านหลังใดนะครับแต่ว่าเท่าที่มาสังเกตการณ์ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับตรงจุดบริเวณทางนี้นะครับตรงจุดบริเวณนี้ก่อนที่จะข้ามไปทางสะพานอบจ ข้ามไปทางอบจนะครับ เอ่อมันเป็นจุดแรกนะครับที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกนะฮะทำให้ไฟนะครับลุกลามต่อเนื่องนะครับออกมาทางทางด้านฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับแต่ขณะนี้นะครับทาง ดับเพลิงนะครับสองอันนี้นะครับของทหารนะครับทางรอสองพันหนึ่งรอนะครับได้ สนับสนุนนะครับรถน้ำนะครับช่วยนะครับในการดับเพลิงอยู่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็พูดตรงๆนะครับว่า มันก็คงไม่เหลืออะไรนะครับแต่ว่าเราก็ยังต้องตัดไฟนะครับตัดเพลิงไหม้ออกจากพื้นที่ก่อนนะครับก่อนที่มันจะลุกลามไปต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งขณะนี้นะครับความอันตรายนะครับ ก็คือสายฟงสายไฟอะไรครับก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับมีสายเข้าฮะ
จริงๆฝั่งนู้นก็มีรถรถดับเพลิงอยู่นะคะ ในในจออาจจะมองไม่เห็น